สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ วันนี้เป็น episode พิเศษกันอีกแล้วนะคะ ปอมไม่ได้มาคนเดียวค่ะ อยู่กับทางด้านของคุณเผ่านะคะ คุณตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นทั้งผู้ก่อตั้ง แล้วก็ CEO ของจิตตะและจิตตะเวลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอม
ก็วันนี้เนี่ยมาเนี่ยเอาตั้งใจเลยอยากจะให้ความรู้ให้ข้อมูลกับนักลงทุนนะคะ
ครับ
เพราะว่าในยุค New Normal แบบนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าอุ้ยไม่รู้จะเลือกลงทุนยังไง ลงทุนในเมืองไทยยากเหลือเกิน ตลาดหุ้นไทยผันผวนมาก
ครับ
ยิ่งกว่ารถไฟเหาะตีลังกา เหมือนขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วก็ร่วงลงมานะคะ สู่ก้นหุบเหวใต้มหาสมุทรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทางด้านคุณเผ่าเนี่ยก็จะมาให้คำแนะนำแล้วก็จะมาเล่าถึงยุคของการลงทุนในช่วง
ครับ
New Normal แบบนี้นะคะว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะอยากให้คุณเผ่าเริ่มเลยค่ะ
ครับ ครับ เริ่มยังไงดีครับก็จริงๆเมื่อเหมือนเมื่อกี้ที่คุณปอมบอกนะว่ายุค
ค่ะ
New Normal แล้วก็เรื่องตลาดหุ้นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คือจริงๆอยากจะบอกว่าก่อนตอนแรกเราก็ควรจะแยกภาพก่อนคือตลาดหุ้นโดยตัวมันเองอ่ะจริงๆมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
หรืออาจจะมีบางช่วงที่เฮ้ยเป็นช่วงหุ้นขาขึ้นอาจจะโชคดีก็ลงทุนไปถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้อย่างสมมติเราดูวัฏจักรตลาดหุ้นยาวๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยน ธุรกิจที่เป็นเป็นผู้นำของกลุ่มตลาดหุ้นอยู่แล้วถูกไหมครับอย่างณปัจจุบันที่เขาบอกเป็น New Normal ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มนำเศรษฐกิจตอนนี้คือกลุ่มเทคโนโลยี
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่อ่า
ถูกไหมครับซึ่งอันนี้คือข้อเสียของการลงทุนในไทยปัจจุบัน
เพราะว่าของประเทศไทยเราไม่มีไฮเทคเลยนะคะบริษัทที่ไฮเทคขนาดนั้น
ใช่ครับไม่ไม่ค่อยมีจริงๆก็จะพอมีบ้างที่เกี่ยวข้องอ้อมๆแต่จะไม่ใช่แบบขนาดที่เป็นแพลตฟอร์มเหมือนต่างประเทศเราสามารถสเกลได้ทั่วโลกครับของไทยก็จะมีแต่ว่าก็จะน้อยหน่อยอ่ะแต่แต่ก็เริ่มมีให้เห็นในโมเดลที่ที่เริ่มไปทาง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
tech มากขึ้นแล้วหรือว่าเป็นอาจจะเป็นค้าปลีกขายอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีแต่มันก็จะอย่างอ้อมๆถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยกลับมาว่าอย่างสิบปีที่แล้วที่ตลาดหุ้นไทยผลตอบแทนดีติดอันดับโลกเนี่ยใครที่ลงทุนในหุ้นไทยตอนนั้นก็คงมีความสุขถูกไหมครับแต่พอช่วงหลายๆปีหลังอ่ะมันเริ่มไม่ใช่แล้วเศรษฐกิจไทยก็เติบโตช้าลง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
หุ้นที่เป็น New Normal หรือเศรษฐกิจยุคใหม่ๆด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนไทยปัจจุบันก็เลยหาหุ้นยากขึ้นถ้าใครที่ที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะลงทุนหุ้นไทยต่อ
อืม ค่ะ
เขาก็จะต้องทำการบ้านหนักขึ้นถูกไหมครับเพราะหุ้นที่จะเติบโตสูงอ่ะน้อยมากหุ้นเกี่ยวเทคโนโลยีน้อยมากแล้วจะให้ถูกอีกมันมันค่อนข้างหายากมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้พวกแบบหุ้นพลังงานที่เราเคยแบบโหเป็นฮอตฮิตหรือหุ้นธนาคารยังสามารถที่จะลงทุนได้ไหมอะคะ
คือจริงๆการลงทุนมันมีหลายวิธีครับอันนี้ทุกหลายๆวิธีสร้างผลตอบแทนได้ดีอ่ามันจุดหนึ่งคืออ่าสมมติเราลง
ค่ะ ค่ะ
New Normal คือเราไป
อืม
หาหุ้นที่มีการเติบโตและราคาไม่แพงอ่ามองว่าจะสร้าง
อืม ค่ะ
market share ได้อีกหลายๆเท่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีหนึ่งที่สมัยก่อนให้ผลดีแต่ถ้าปัจจุบันเรามองว่าบางคนอาจจะกลุ่มหนึ่งก็ได้บอกว่าเฮ้ยเราอาจจะไปลงกลุ่มที่ถูกๆหน่อยกลุ่มอ่าธนาคารหรือกลุ่มอะไรอันเนี้ย
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็มองว่าถ้าเรามองว่าธุรกิจธนาคารยังอยู่รอด
ค่ะ
ในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือหาผู้ชนะ
ค่ะ
ถูกไหมครับสมมติอาจจะมีสักสิบธนาคาร
อ๋อ ค่ะ
อนาคตอาจจะควบรวมกันแล้วอาจจะเหลือไม่กี่ธนาคารเพื่อลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาให้เจอว่าใครที่มันจะอยู่รอด
ค่ะ อืม อ
เพราะสุดท้ายธนาคารเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ต่อไปแล้วเขาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง
ืม ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นหลายธนาคารที่เริ่มมาทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นถูกไหมครับมีแอปให้ใช้
ค่ะ อา
สาขาเริ่มปิดอ่ะลดต้นทุนได้
ค่ะ
สามารถโอนเงินมีคำแนะนำการลงทุนซื้อขายประกันอะไรผ่านแอปได้
อ๋อ คือเอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ก็คือปัจจุบันเนี่ยผมว่าธุรกิจไทยที่บอกเมื่อสักครู่ครับ
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีธุรกิจไหนที่เป็นเหมือนแพลตฟอร์มต่างประเทศที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำได้คือธุรกิจยุคของเราเนี่ยที่ยุคเดิมเนี่ยเอาเทคโนโลยีมาเสริมได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมองแค่กลุ่มหุ้นไทยนะครับก็ต้องมองกลุ่มที่เขามีข้อมูลหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
database ลูกค้าเยอะๆสมมติกลุ่มธนาคารเขารู้ว่าคุณใช้จ่ายอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
อนาคตเขาก็อาจจะใช้แอปหรืออะไรเงี้ยนำเสนอผลิตภัณฑ์ได้เขาก็สามารถสร้างรายได้ใหม่ได้โดยที่ต้นทุนไม่เพิ่มแล้วถูกไหมครับหรือว่ากลุ่มค้าปลีกเราจะเห็นว่าห้างบางห้างมีเก็บข้อมูลลูกค้าไว้เยอะๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะต่อไปเขาก็สามารถเนี่ยทำกลับมาทำอีคอมเมิร์ซก็ได้ไปจอยกับเว็บอีคอมเมิร์ซแล้วก็นำเสนอสินค้าหรืออะไรเนี่ยเขาสามารถรู้อะไรข้อมูลพวกนี้ได้เยอะกลุ่มโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเพราะเขารู้ประวัติคนไข้
อืม ค่ะ อืม อืม
ต่อไปเขาก็สามารถอ่าถ้าถ้าในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
จะมีแบบแอปตรวจนู่นนู่นนั่นคุณไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยคุณรู้ก่อนว่าคุณเป็นนะเนี่ย
อืม อา ค่ะ
ต้องไปโรงพยาบาลต้องไปรอคิวหาหมอคนไหนทำอะไรทุกอย่างก็จะเป็นระบบโรงพยาบาลก็ช่วยลดต้นทุน
อืม
แบบนี้ครับมันมันก็จะต้องมองในภาพนั้น
ค่ะ คือเราต้องทำการบ้านเยอะขึ้นสำหรับในยุคนี้
แล้วแล้วหาผู้ชนะที่จะโตไปกับเทคโนโลยีได้
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแค่ถ้าเกิดเราเราอยากจะทำกำไรให้เพิ่มมากขึ้นสร้างพอร์ตให้เราให้ให้มันมีความแข็งแกร่งและใหญ่ขึ้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะจะกำจำจำกัดตัวเองที่อยู่ในแค่ประเทศไทยหรือเปล่าคะ
อ่า ผมว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ดีกว่าถ้าเราสามารถขยายขอบเขตความรู้ของเราไปได้แต่แต่ก็ต้องเตือนนะครับว่าอ่าบางคน
ค่ะ ค่ะ
มองว่าอยากจะไปต่างประเทศแต่แต่ไม่พร้อม
อืม อืม ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
นั่นน่ะสิ
อ่าเป็นอุปสรรคก่อน
ค่ะ
อย่างที่สองคืออ่าภาษาอังกฤษจะได้แต่ไม่พร้อมที่จะศึกษา
อืม
business ใหม่ๆอย่าลืมนะครับว่าคุณไปลงในประเทศใหม่ๆเนี่ยเป็นไงครับต้องไปนั่งอ่านงบการเงินต้องไปนั่งอะไรเป็นแบบเป็นร้อยหน้าคุณอาจจะแบบสลบไปก่อนเนี่ยมันก็ต้องใช้
ค่ะ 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 อืมจริง
ความอดทนความพยายามในการไปต่างประเทศเหมือนกัน
ค่ะอย่างนี้จะทำยังไงดีคะเพราะว่าเพราะดูแล้วเนี่ยในในส่วนของการที่จะไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากสำหรับเราคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆอันนี้ผมว่าถ้าเราไม่ willing ที่จะหาความรู้หรือว่า
ค่ะ อืมไม่มีเวลาค่ะเอาพูดง่าย
อยากจะใช้เวลาเพื่อไปคัดเลือกหุ้นต่างประเทศเพราะว่า
ๆใช่
มันก็จะเครียดระดับหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะมันมีทางออกไหมอะคะ
จริงๆก็มีมีเยอะครับก็จริงๆผมว่าการลงทุนผ่านกองทุนก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำได้ในประเทศไทยจริงๆก็อาจจะมีกองทุนหลายๆแห่งที่เอาเงินเราไปลงทุนต่างประเทศได้
อืม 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 ค่ะ พวก เอฟไอ เอฟ อย่างนี้อ่า
ใช่แต่นักลงทุนก็ต้องมาเลือกต่อว่าเฮ้ยคุณอยากลงกองทุนไหนเพราะกองทุนอย่าลืมว่าอาจจะกำไรหรือขาดทุนก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าหุ้นที่เขาไปลงถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอืม
แต่ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็จะเป็นวิธีที่เหมือนนักลงทุนเก่งๆหลายคนแนะนำเช่นวอร์เรน
อืม อืม
บัฟเฟตต์หรือดรนิเวศเองที่บอกว่า
ค่ะ
อ่ะถ้าคุณไม่อยากไปเสี่ยงคุณรู้ว่าต่างประเทศมันน่าจะโตกลุ่มเทคโนโลยีน่าจะโต
อ่า ค่ะ อืม
คุณก็เอาเงินไปลงในกองทุนที่มันลงทุนทั้งตลาดหุ้นเช่นสมมติ เอส แอนด์ พี ห้าร้ ร้อย หรือไปลงกองที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีล้วนๆ
อ๋อ
คุณก็จะมีแต้มต่อมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องเลือกหุ้นเป็นรายตัวเพราะมันเสี่ยงเกินไป
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับแต่ว่าคุณก็ต้องคาดหวังผลตอบแทนให้น้อยลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราไปลงทุนหุ้นอเมริกา
อืม ค่ะ อืม อืม
ระยะยาวผลตอบแทนก็อาจจะได้ประมาณเนี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเทคโนโลยีอาจจะ
ค่ะ
สิบ สิบสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยก็ได้แต่คุณก็จะต้องแบบคอยดูแล้วก็จัดพอร์ตปรับพอร์ตพวกเนี้ยให้มัน
ค่ะ อืม
balance ให้สมดุลเหมือนกัน
ค่ะแล้วแล้วแล้วอย่างพวก
ครับ
ETF อย่างนี้เนี่ยล่ะคะ
อ่า ETF จริงๆก็เป็น Product อันนึงที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลายนะครับอ่าแต่ว่าคนต่างประเทศเนี่ยฮิตกันมาก
อืม ค่ะอืม อืม อืม
คือ ETF เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามองภาพมันเหมือนเป็นกองทุน
ค่ะ
ถูกไหมครับกองหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเอามาซื้อขายเป็นเหมือนหุ้น
ค่ะ
ถูกไหมครับปกติเราซื้อกองทุนเราต้องไปไปสาขาไปเจอพนักงานคนขายนู่นขายนี่ถูกไหมครับ
อืม อ่า ค่ะ
มันก็จะลำบากแต่ว่าตัว
อืม
ETF เนี่ยคือกองทุนที่ไปจดแล้วเราซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เลย มันย่อมาจาก ETF นะครับ
ค่ะ
Exchange Traded Fund
ค่ะ
กองทุนที่ซื้อขายในตลาดหุ้นนั่นแหละ เพราะนั้น
อืม
เราเหมือนเปิดพอร์ตโบรกเกอร์ครับแล้วก็ซื้อเป็นหุ้นตัวหนึ่งเลย แล้วกองทุนเนี่ยตัวราคาของกองทุนมูลค่าเหมือนราคาหุ้นราคากองทุนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม
ETF เนี่ยมันจะขึ้นลงตามทรัพย์สินที่กองทุนถือไว้
ค่ะ
สมมติกองทุนถือทรัพย์สินที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือหุ้น ห้าร้อย
ค่ะ
ตัวแรกของอเมริกาเนี่ย
อืม
มันก็จะคำนวณทุกๆวันว่ากองทุนควรมีมูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ อ
นักลงทุนก็ซื้อขายกัน
ืม
ซึ่ง
อืม
ตัว ETF เนี่ยข้อข้อดีหลักๆเลยมันก็คือค่าธรรมเนียมมันจะต่ำกว่ากองทุนมาก
ค่ะอ๋อ
อย่างอย่างอย่างสมมติที่อเมริกาเนี่ยกองทุนทั่วไปโดยเฉลี่ยสมมติกองทุนอ้างอิงดัชนีเนี่ยค่าธรรมเนียมอาจจะอยู่
ค่ะ อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ETF เนี่ยสมมติเราไปซื้อ ETF ที่ลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย
อืม
ปัจจุบันรู้สึกต่ำสุดก็ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือแทบไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยในการที่ถือครองกองทุนนี้ไว้หรือ
อืม
ETF นี้ไว้นะครับ
ค่ะ อืม
ที่อเมริกาคนก็เลยฮอตฮิตกันมากว่าเนี่ยซื้อ
อ๋อ
ETF กันอย่างเดียวแล้ว แล้วคุณก็ซื้อ ETF ที่ลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เก็บไปเรื่อยๆ หรือซื้อ
ค่ะ
ETF ที่ลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีเก็บไปเรื่อยๆแบบเนี้ยก็สะดวก
อ๋อ มันก็เหมือนเหมือนกับว่าเราซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
ซื้อหุ้นตัวหนึ่งแต่หุ้นตัวนั้นเนี่ยสมมติหุ้นตัวนั้นไปกระจายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นร้อยตัว
ไปไปค่ะ หลายๆตัว
เช่น
อ๋อ
กระจายใน Google Facebook Amazon อะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนสมมติไปลงต่างประเทศเงินน้อย
ค่ะ
ก็ลงไม่ได้หุ้น
ค่ะ
Amazon ตัวหนึ่ง สามพันเหรียญเงี้ย
อืม อืม
ก็เป็นแสนแล้วเอาจะซื้อยังไงอ่ะแต่ถ้าคุณไปลง
อืม
ETF ตัวเนี้ย
ค่ะ
สมมติมันอาจจะอยู่ที่ ETF ตัวหนึ่งอาจจะ ห้าสิบ เหรียญแต่ห้าสิบ
ค่ะ
เหรียญที่คุณลงไปอ่ะกระจายไปอีกร้อยหนึ่งแล้วมูลค่า
มันทุกตัวอืม
ETF คุณจะขึ้นลงตามไอ้ร้อย
อืม อ
บริษัทที่อยู่ใน ETF นั้นๆนะครับ
ืม อืมซึ่งตรงนี้
ก็ฮอตฮิตมาก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในแง่นักลงทุนไทยก็สามารถที่จะลงทุนใน ETF ได้ซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งไหม
เป็นทางเลือกหนึ่งก็จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าถามคือ ETF ในไทยเนี่ยจะ
ค่ะ
ของคนไทยเองน่าจะมีสิบ
ค่ะ
สิบ กว่าอันมั้งครับ สิบห้าสิบหก
ค่ะ
อัน
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนักลงทุนก็ถ้าอยากลงทุน ETF ต่างประเทศก็จะต้องไปเปิดพอร์ตเหมือนเปิดพอร์ต
อืม
หุ้นต่างประเทศนะครับ แล้วก็ต้องไปซื้อซึ่งมันก็ไม่ได้เปิดง่ายหรือต้องมีเรื่องของการโอนเงิน
อ๋อ ค่ะ
หรือว่ามีขั้นต่ำหรืออะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ มีหลายเรื่อง
ที่ที่ต้องวุ่นวาย
มีค่าธรรมเนียมสูงมาก
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ
อืม
การที่คุณไปซื้อ ETF ตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเหมือนคุณซื้อหุ้นแหละ
อืม
คุณต้องมีวินัยในการคอยดูแลและปรับพอร์ตด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ย
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะ ETF มันไปลงในหุ้น
อ๋อ
นึกออกใช่ไหมครับมันจะคล้ายๆกันว่าอ่ะสมมติคุณต่อให้คุณไปซื้อ
ค่ะ
ETF ที่ลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ค่ะ
แล้วมันแกว่งเพราะหุ้นมันแกว่งถูกครับอย่างโควิดเนี่ยหุ้นตกทุกตัว
เออ ค่ะ
ETF ตัวนี้ก็ตกเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วคุณก็อาจจะตกใจขายไปหรือเปล่า
อันนั่นน่ะสิ
หรือทำอะไรมันก็จะผิดเพราะว่าเพราะนั้นสิ่งสำคัญจริงๆมันไม่ใช่แค่เลือกลงทุนใน
อ๋อ
ETF หรือในหุ้นอะไรสิ่งสำคัญคือคุณมีการปรับพอร์ตหรือ rebalance พอร์ตอย่างเหมาะสมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
อันหนึ่งที่เห็นได้มากในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับอันนี้ก็จากที่ที่เห็นแบบผ่านๆตาใน
ค่ะ
feed หรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนอย่างช่วงทุกคนจะจะถูกเรียนรู้มาครับผมว่าเป็นคำหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันนะว่าอะไรครับต้องต้องลงทุนเมื่อเกิดวิกฤต
ค่ะ ใช่
หลายๆคนน่ะก็ถามมาตลอดเฮ้ยเมื่อไหร่จะเกิดวิกฤตเมื่อไหร่จะเกิดวิกฤตเราอยากลงทุนเมื่อไหร่จะเป็นเหมือนสองพันแปดอ่ะ
อ่าพอพอมัน พอมันเกิดขึ้นมา
พอโควิดมาเป็นไงครับโอ้ยช่วงนั้นไม่มีใครกล้าก็ก็เครียดกันไปหมดเลยว่าเฮ้ย
ไม่มีใครกล้า <laughs> ค่ะ อืม
จะจะไปยังไงดีแล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ควรจะทำหมดคือถอนเงินลงทุนออกมาจากจากหุ้น
อืมอืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วอาจจะถือเป็นเงินสดหรือถือพันธบัตรหรืออะไรก็ตามถูกไหมครับแล้วก็ตกใจ
ค่ะ อืม อ่า
อ่ะแต่จริงๆคนที่เป็นนักลงทุนจริงอ่ะช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยเขาต้องเอาเงินสดไปลงในตลาดหุ้นถูกไหมซึ่งพอตอนนี้ผ่านมาถึงเดือนเดือนเดือนนี้แล้วเดือนเก้าใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะเดือนเก้า
มันก็จะเห็นชัดเลยว่าถ้าเป็นช่วงโควิดเนี่ยคนที่ตัดสินใจดีที่สุดก็คือคนที่ลงทุนเพิ่มช่วงโควิด
อืม อืม
ถูกไหมครับแล้วแป๊บเดียวมันกลับมาขึ้นละ
คน คนที่มีสติตอนนั้นและมีสตังค์ตอนนั้น
แล้วแล้วเห็นว่ามันเป็นโอกาสมีอี
ค่ะ
คิว ก็เรียกก็เข้าใจวัฏจักรตลาดหุ้นอันเนี้ย
ค่ะอืม
รอดถูกไหมครับเพราะว่าเฮ้ยลงเพิ่มในช่วงวิกฤตเนี่ยมาถึงตอนนี้ก็น่าจะได้อย่างต่ำยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อืม
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่แบบ อดทนอ่ะถือผ่านโควิดมาเนี่ยครับสมมติเรามองแค่ดัชนีเซ็ตก็ได้
ค่ะ
ถ้าคุณถ้าคุณไปลงหลังหลังวิกฤตปุ๊บตอนนี้คุณอาจจะได้แบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าคุณอดทนถือมาตอนนี้จากต้นปีก็อาจจะลบแค่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็
อืม อืม ค่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยอ่า
ก็เหมือนตลาดหุ้นทั่วไปแต่ถ้า
ค่ะ
คุณไปถือดัชนี เอส แอนด์ พี หรือ NASDAQ ไว้อะตอนนี้ราคากลับมามากกว่าต้นปีแล้วถูกไหมครับแต่คนที่จะขาดทุนเยอะที่สุดก็คือขายตอนที่มันฟลอร์สามวันติดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกโหไม่ไหวแล้วกลัวมันจะลงต่อหรือประเทศไทยจะเป็นยังไงเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะอืม
ก็ก็ก็จะเป็นส่วนนั้นเพราะนั้นจริงๆผมเลยว่า
ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือต่อให้คุณไปลง ETF หรือกระจายลงทุนต่างประเทศ
อ่า ค่ะ
วินัยการลงทุนหรือการกระจายทรัพย์สินอะไรพวกนี้ก็สำคัญ
ค่ะอืมเพราะว่าฟังจากตรงนี้คือพูดง่ายๆว่า
ครับ
ETF เนี่ยคือจริงๆการลงทุนเนี่ยมันก็จะเหมือนลงทุนในกองทุนรวมแต่ว่ากองทุนรวมเนี่ยเราต้องไปติดต่อไปจัดการเรื่องเอกสารไปคุยกับเจ้า
ครับ การซื้อขายไม่ง่ายขนาดนั้น
อ่าแล้วก็ค่าธรรมเนียมก็สูงกว่า
ครับ
แล้วก็ในขณะที่ทางฝั่งของ ETF เองเนี่ยอ่าแม้ว่าตัวมันเองเนี่ยจะเหมือนกับกองทุนรวมแต่มันก็คือหุ้นตัวหนึ่งซึ่งเราก็สามารถซื้อซื้อขายขายได้
ราคาผันผวนเหมือนหุ้นตัวหนึ่ง
ราคาผันผวนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็คือว่าถ้าเกิดเราแบบมีความตกใจหรือว่ามีอารมณ์ที่ผันผวนไปตามตลาด
คือ ครับ
ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม
ก็ก็แป๊กอยู่ดี
ก็ไปอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเห็นล่าสุดเนี่ยทางด้านของจิตตะเวลฟ์ก็มีการออกผลิตภัณฑ์ออกมาที่เป็น Global ETF ซึ่งอันนี้เนี่ย
<laughs> ใช่ไหมครับ ครับ อ่าฮะ อ่าถูกครับ
น่าจะตอบโจทย์นักลงทุนนะคะเพราะว่าในแง่ของ
ครับ
Global ETF เองเนี่ยนะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็หุ้นเด่นๆในต่างประเทศหลายๆตัวด้วย ซึ่งเหมือนกองทุนรวม
ครับ
แต่ค่าธรรมเนียมดีกว่า
ครับ ครับ
คือพูดง่ายๆว่าค่าธรรมเนียมต่ำกว่าแต่สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นอยากจะให้คุณเผ่าเล่านิดนึงว่า
ครับ
เราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ผันผวน อารมณ์จะไม่ผันผวนไปตามตลาดหุ้น
<laughs> ครับ
เหมือนกับ ETF ทั่วไป เพราะอะไรอะคะ
ครับ จริงๆอ่ะย้อนกลับมาก่อนนิดนึงคือต้นเหตุที่ที่เรามีบริการ Global ETF อะครับ เพราะว่าเนี่ยเหมือนผ่านช่วงโควิดมาแล้วเราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยนักลงทุนจำนวนมากเนี่ยหรือเรารู้ว่าภาพภาพของการลงทุนอ่ะมันไม่ควรลงทุนแค่ในประเทศแล้วแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันควรจะลงทุนทั่วโลก
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีนักลงทุนมาบอกว่าเอออยากลงทุนทั่วโลกอ่ะมีเงินหลักแสนหลักล้านอะไรพวกเนี้ยอยากลงทุนทั่วโลกได้ไหมซึ่งจริงๆมันยากครับถ้าเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆถูกไหมต่างประเทศมันไม่ได้เหมือนไทย
อ่า ค่ะ อืม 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 คือแสนเดียวไม่พอแน่นอนค่ะอืม
อ่าใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเราจะทำ Product ไงที่ตอบโจทย์เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยก็ควรมีโอกาสให้มีการกระจายการลงทุนที่ดีอย่างถูกต้อง
อืม อืม อืม
ถูกไหมครับเราก็เลยเนี่ยมองว่าเอองั้นเดี๋ยวเราเอามาลงใน ETF ให้แล้วก็เอาเราเป็นช่องทางผ่านเนี่ยแหละแล้วก็เนี่ยเราก็จะไปกระจายความเสี่ยงในทรัพย์สินหลายๆอย่างให้ถูกไหมครับก็คือเอาแบบเอาแบบปลอดภัยสบายใจ
อืม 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 ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่าง Global ETF เราก็เลยมาแล้วก็นักลงทุนสามารถเลือกความเสี่ยงตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าสมมุติเขาเสี่ยงสูง
อืม
เราก็อาจจะไปเลือกสัดส่วนว่าลงหุ้นสักแปดสิบพันธบัตรสักยี่สิบถูกไหมครับและในหุ้น
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจิตตะก็จะไปกระจายลงทุนหุ้นทั่วโลกเหมือนเมื่อกี้ที่คุณปอมบอกอ่ะซื้อมันให้หมดก็คืออ่าเรียกว่าถ้าถ้าแผนการลงทุน
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Global ETF เนี่ยจะล่มจมเนี่ยก็คือเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยล่มจม
อ๋อค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าอย่างตัวหุ้นที่เราไปลงทุนเนี่ยเราจะลงทุนในหุ้นอเมริกาตลาดใหญ่สุดในโลก
ค่ะ
แล้วก็ตลาด developed country คือหุ้นอเมริกาเราไปซื้อ
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เลย
อืม
ETF ที่ลงใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คือหุ้นที่ดีที่สุดในอเมริกาห้าร้อยตัว
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปลงทุน developed country ก็คือหุ้นประเทศพัฒนาแล้วที่ไม่ใช่อเมริกาเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียเยอรมันอังกฤษอะไรพวกเนี้ย
ค่ะประเทศที่พัฒนาแล้ว ค่ะอยู่อืม ค่ะ อืมอืม
ก็จะมีบริษัทดังๆสมมติ Nestle หรืออะไรพวกเนี้ยก็มาได้แต่ว่าของอเมริกามีพวก
อืมอืม ค่ะ
Google Apple Facebook Amazon ครบอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหุ้นกลุ่มตลาดเกิดใหม่พวกจีนอินเดียอะไรพวกเนี้ยครับหุ้นก็จะมาอยู่นี้แต่ว่าณปัจจุบันถ้าเราไปดูแบบตัว
อืม อืม ค่ะ
ETF ที่ลงทุนในหุ้นตลาดเกิดใหม่เนี่ย
อืม
top สิบเนี่ยส่วนมากเป็นหุ้นจีนก็เป็นหุ้น tech จีนเงี้ยครับอย่าง
อ๋อ
Tencent Alibaba เหมยถวนอะไรเงี้ยเข้ามาดาน่าเข้ามาเพราะนั้นจริงๆถ้ามองดูแค่สเกลหุ้นเดี๋ยวเราก็ไปพูดกันต่อนะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หุ้นตัว top top ส่วนมากที่คุณจะได้ถือเนี่ยมันก็คือหุ้น
อืม
tech แล้วแหละมันก็จะอิงกับว่าเฮ้ยนี่มันคือ
ค่ะ
new normal ด้วยถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็ถ้าคุณลงทุนแบบแบบเนี้ยคุณไม่ต้องคิดมากว่า new normal เศรษฐกิจยุคใหม่คืออะไร
อืมอืม
เพราะถ้าเศรษฐกิจยุคใหม่มันโตขึ้นเนี่ยมันต้องมาอยู่ใน
ค่ะ
list หุ้นที่จะถืออยู่แล้วถูกไหมครับแบบเนี้ย
ค่ะอืม
แล้วก็ข้อดีเมื่อกี้ที่คุณปอมถามมาอันหนึ่งก็คือนอกเหนือจากการที่เราไปลงทุนหุ้น
อืม ค่ะ
เราจัดสัดส่วนไปลงพันธบัตรด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือนักลงทุนไม่ต้องจับจังหวะ
ค่ะ
เวลาว่าเฮ้ยตอนนี้ควรจะเพิ่มทุนหรือยังลงทุนในหุ้นหรือยังเพราะว่า
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะปรับให้โดยอัตโนมัติ หมายความว่าสมมติคุณปอมลงทุนมาสมมติ หนึ่งแสน บาท
ค่ะ
ลงทุนในหุ้นอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดหมื่น
ค่ะ
เราก็ลงพันธบัตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
สมมติกรณีโควิด สมมติลงไปปุ๊บโควิดปั๊บมาเลยเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
นักลงทุนส่วนมากก็จะกลัวขายหุ้นออกไปซื้อพันธบัตรแต่ของของตัว
ใช่ใช่ ค่ะ
Global ETF เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะดูว่าถ้าคุณสัดส่วน แปดสิบ ยี่สิบถ้าหุ้นมันตกลงมา
อืม อ่า
เป็นไงครับสิ่งที่ต้องทำคือขายพันธบัตรไปซื้อหุ้นเติม
ก็ต้องขยอ่า ค่ะ
อ่าแล้วพอหุ้นขึ้นก็ค่อยๆทยอยขายสัดส่วนที่ถือครองทรัพย์สินที่เป็นหุ้นเนี่ยไปซื้อพันธบัตร
อ๋ อ ค่ะ อ่า
ถูกไหมครับเพราะนั้นวิธีนี้จะทำให้เราสบายใจแล้วไม่ต้องจับจังหวะเลยเพราะว่ามันจะ
ค่ะ
auto rebalancing ทรัพย์สินของมันอยู่แล้ว
ค่ะ คืออันนี้คือทางด้านของจิตตะจะมีระบบเทคโนโลยีช่วยจัดการให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ทำให้อัตโนมัติครับแล้วก็เราเราเราเออคือภาษาลงทุนเขาเรียกว่า
อ๋อ
drift แหละครับคือเวลาเราจัด
ค่ะ
asset allocation สมมติหุ้น
ค่ะ
แปดสิบอ่าพันธบัตร ยี่สิบ
อืม
คำว่า drift เราเราอย่างจิตตะจะเซตไว้มัน drift ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เงินหรือทรัพย์สินที่อยู่ในหุ้นเนี่ยโตจาก
อืม
แปดสิบ ไปเกิน แปดสิบห้า
ค่ะ
อันเนี้ยเรามองว่ามันเกินสัดส่วนแล้ว
ค่ะ
เราก็จะขายไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นอะมาซื้อพันธบัตรเพิ่ม
ค่ะ อ๋อ
หรือเมื่อไหร่ที่หุ้นตกไปต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเป็นไงครับก็มองว่าเฮ้ยทรัพย์สินมันหุ้นเริ่มตกแล้วก็จะขายพันธบัตรเอามาซื้อหุ้นให้เต็ม
ค่ะ อ่า
แปดสิบ เพราะเรามองว่าเดี๋ยวสักพักหุ้นก็ต้องกลับขึ้นมา
ค่ะ อืม
วิธีเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถได้กำไรจากการผันผวนของราคาหุ้นได้โดยที่นักลงทุนไม่ต้องทำอะไรเพราะมันมีอันนึงที่ถือเป็นพันธบัตรที่มันมีกระแสเงินสดมั่นคงอยู่แล้ว
อืม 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 ค่ะ ค่ะคือปอมไม่ต้องทำอะไรเลยสมมติปอมเนี่ยอยากจะซื้อ
ครับ
glo- เอา global ลงทุนอ่าก็แล้วทางนี้
ลง Global ETF ได้เลย แล้วก็ จิตตะก็ไปกระจายความเสี่ยงลงทุนในทรัพย์สินทั่วโลกแล้วก็เป็นทรัพย์สินชั้นดีแล้วก็ในทรัพย์สินที่ลงแบบ
อ่า ค่ะ
ETF ตัวหนึ่งมันลงหุ้นเป็นร้อยตัว
ค่ะ คือเวลามันเกิดอะไรขึ้นในทั่วโลกปอมก็สบายใจได้
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวทางนี้จัดการให้
ถูกครับแล้วก็เงินคุณปอมไม่ได้เสี่ยงอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง
ค่ะ อ่ากระจาย
อ่ะสมมติคุณปอมลงไทยประเทศเดียวถ้าไทยเป็นอะไรไปอาจจะเสี่ยงแต่อันเนี้ยกระจายทั้งโลกถึงบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อันเดียวที่จะทำให้แผนการลงทุนแบบนี้มัน
ค่ะ
มันอวสานได้คือเศรษฐกิจโลกเนี่ยล่มจมอาจจะโดนนิวเคลียร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่แต่
<laughs> นั่นไปทั้งโลก
เป็นอย่างนั้นซึ่งแล้วก็ข้อดีอีกอันที่บอกว่านั่นคือหุ้นทั้งโลกแล้วก็ยังลงพันธบัตรซึ่งเป็นแบบพวกพวกหุ้นกู้หรือพันธบัตรชั้นดีอยู่แล้วพวกตรงเนี้ยคือเป็นเหมือนเงินสดที่เอาไว้คอยปรับพอร์ตกับหุ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อืม อ๋อคอยคอยเติมสมมุติตลาดมันลงอ่า
คอยเติมถ้าถ้าหุ้นตกก็เติมเงินไปถ้าหุ้นขึ้นก็ถอนออกมา
ถอนออกมามาเก็บเอาไว้ตรงนี้
มันก็จะ auto อ่ะพอคุณปอมเพิ่มทุนเข้ามาก็ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าเพิ่มมาปุ๊บมันก็จะกระจายว่าอ่ะเพิ่มสมมติเพิ่มเข้ามาหมื่นนึงไปลงหุ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พันธบัตรยี่สิบ
อ๋อคือปอมไม่ต้องคิดว่าปอมจะเอาไปลงตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้อืม
ใช่แล้วพอหุ้นขึ้นหุ้นลงมันก็จะปรับ auto ของมันเองอ่ะวิธีเนี้ยมันก็จะได้ผลดีที่สุดแล้วก็เราใช้หลักการของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Modern Portfolio Theory ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ได้รางวัลโนเบลนะครับว่าสำหรับนักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยที่รับความเสี่ยงได้ได้ยากสิ่งที่คุณควรทำก็คือกระจายเงินลงทุนในทรัพย์สินต่างๆแล้วก็มีการจัด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
allocation สัดส่วนทรัพย์สินต่างๆอย่างเหมาะสม
ค่ะ
อันนี้เราก็เอามาตามทฤษฎีนั้นแล้วก็ใช้การกระจายลงทุนทั่วโลกให้เลย
ค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดปอมสนใจปุ๊บเนี่ยปอมต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าจริงๆก็ง่ายมากครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเปิดพอร์ตผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยคุณปอมก็
อืม อืม
เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Jitta Wealth บน
จะเวลค่ะ
App Store หรือ Android Store Play Store ก็ได้
อื ม
แล้วก็ดาวน์โหลดมาเปิดบัญชี สิบ นาทีเสร็จนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อมูลหลักการลงทุนทุกอย่างจริงก็จะมีข้อมูลอยู่บนเว็บไซต์อยู่แล้ว ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดอท จิตตะเวลธ์ ดอท คอม
ค่ะ
ก็ถ้าชอบก็เข้าไปอ่านได้เลย
ค่ะแล้วขั้นต่ำที่ปอมสามารถลงทุนได้
ครับ อ่าแน่นอนว่านี่มัน Amazing มาก เพราะว่าอย่างที่บอกสมัยก่อนนี่ต้องต้องมีสักเป็นแบบ
ค่ะ
สิบ ยี่สิบ ล้านถึงจะไปกระจายความเสี่ยงทรัพย์สินทั่วโลกให้แต่ปัจจุบันเนี่ยจิตตะทำให้เหลือแค่แสนเดียวได้
ค่ะ ค่ะ ทั่วโลกแค่แสนเดียวค่ะเริ่มต้นแค่แสนเดียว
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกก็ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ลงทุนผ่าน
ค่ะ
ETF คือเหมือนจังหวะตอนนี้มันประจวบเหมาะทำให้ทุกคนสามารถเริ่มลงทุนได้ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ETF
ค่ะ
ด้วยการกระจายความเสี่ยงแบบนี้ทั้งหมดก็
ค่ะ
เราอยู่ในจุดที่โชคดีแล้ว เราก็ตั้งทั้งเนี้ยสิ่งที่คุณควรทำที่สุดก็คือเริ่มลงทุนนี่แหละครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆเพราะว่าอนาคตทางการเงินของเราอะครับมันอยู่ที่การวางแผนการเงินของเราในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วพวกขั้นต่ำพวกค่าธรรมเนียมเอ้ยขออภัยค่าธรรมเนียมต่างๆนี่
ครับ อืม
ยังไงอะคะ
ก็ค่าธรรมเนียมก็จะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ต่อปีนะครับ ก็เป็น management fee อันนี้จิตตะก็จะ
ค่ะ ค่ะ
คิดออกจากกองทุนเลย ซึ่งคิดว่ามันก็ได้เป็นค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุดแล้วครับ ถ้าถ้าต้องการลงทุนต่างประเทศทั่วโลกขนาดนี้
ค่ะ ค่ะแล้วปอมสามารถที่จะเอ้ยวันนี้ขอถอนออกคือจะเมื่อไหร่ก็ได้หรือเปล่าคะหรือยังไง
ครับ เมื่อไหร่ก็ได้ครับตามสบายใจเลยครับ
อืม
แต่ว่าผมเชื่อว่าคนส่วนมากถ้าจะมาแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยถอนออก
ค่ะ เขาอยู่นานๆกันไป
ก็ลงทุนไปนานๆดีกว่าครับถ้าทุนจะ
อืม
ถอนออกหรืออะไรเพื่อสภาพคล่องอะไรเงี้ยก็ซื้อแบบกองทุน
ค่ะ
Money Market หรืออะไรในประเทศน่าจะดีกว่า
อืม
อันนี้เพื่อมองว่าลงทุนเพื่ออนาคตอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าของเราครับ
ค่ะ ค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จิตตะเวลธ์ดอทคอม
จิตตะเวลธ์ดอท คอมครับ
นะคะก็น่าจะครบถ้วนทุกมุมแล้วนะคะก็คุณผู้ชมลองดูแล้วกันลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าในช่วงยุค New Normal แบบนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ professional นะคะและเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการน่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าแล้วก็ทำให้พอร์ตของเราแข็งแกร่งด้วยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะขอขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของคุณเผ่าค่ะคุณตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์นะคะผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ของจิตตะและจิตตะเวลที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะเดี๋ยวครั้งหน้าขออนุญาตมาสอบถามมาพูดคุยเพิ่มเติมอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะวันนี้ปอมชริดาพรหมโยธีนะคะกับ Good Sharing ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ